สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit Channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำเงาะกวนค่ะเพื่อน เงาะกวนในวันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักก็คือเนื้อเงาะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนี่ตามอัตราส่วนนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ เราใช้ระบบของการชิมหวานตามชอบนะคะ ไม่มีอะไรตายตัวค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ แต่สิ่งที่เราจะใส่ตามอัตราส่วนคือแบะแซค่ะ แบะแซนี้เนื้อเงาะหนึ่งกิโลกรัมใช้แบะแซร้อยกรัมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะปอกเนื้อเงาะก่อน ล้างเงาะนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ปอก อันนี้เราล้างมาแล้วนะคะ ผึ่งแห้งแล้วด้วย เราจะแกะเนื้อเงาะอย่างเดียวก่อนนะเพื่อนนะ นะคะ แกะให้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยค่อยมาฝานนะคะ นะคะ เราจะทำอย่างนี้จนเสร็จปอกเรียบร้อยนะคะ เราเดี๋ยวมาดูตอนฝานนี้ค่ะ เราแกะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างอีกรอบนะเพื่อนนะ การล้างอีกรอบนั้นเพื่อที่หลังจากที่เราฝานแล้วเราจะไม่ล้างนะคะ เพราะน้ำเงาะเนี่ยเราจะต้มไปด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาหลังจากเราแกะแล้วล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาฝานเอาแต่เนื้อนะเพื่อนนะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ฝานชิดเม็ดนะคะ เราไม่ไม่คว้านนะเพื่อนนะ เสียเวลา เราใช้ฝานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำจนเสร็จแล้วก็ไปต้มกันเพื่อนนะคะ ฝานแบบนี้จนเสร็จก่อนนะคะ หลังจากเราได้แยกเนื้อเงาะออกจากเม็ดเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ อันนี้กิโลกว่านะเพื่อนนะคะ ทีนี้เราจะไปต้มกันค่ะนะคะ ไปทำการกวนกันเลยค่ะ เราเอาเนื้อเงาะนะคะ ใส่กระทะเลยนะคะ เพื่อน น้ำของเขาเราก็ไม่เอาทิ้งนะ ต้มไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าน้ำของเงาะเนี่ยเขาจะหวาน ขั้นแรกเนี่ยเราจะต้มด้วยไฟแรงนิดนึง เพื่อให้สีของเงาะเนี่ยเขาไม่ดำนะคะ ถ้าเราต้มไฟอ่อนเนี่ย ยางเขาจะออกเยอะแล้วจะสีออกจะคล้ำนะคะ เราต้องการให้เขาใสๆสวยค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดนะเพื่อนนะ นะคะ จะเห็นน้ำนะเพื่อนนะ เราก็เติมน้ำตาลได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้แห้งนะคะ เนื้อเงาะนะคะ หนึ่งกิโลกรัม เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งขีดนะคะ อันนี้เราประมาณเอาก็คือประมาณสี่ช้อนนะคะ เกลือนะคะเพื่อน เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ ตัดรสเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอ เดี๋ยวพอก็แห้งสีเขาจะเปลี่ยนนะคะ จะออกชมพูชมพู นะคะ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ จะเห็นว่าน้ำเขาออกมาท่วมเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลิ้นจี่ออกราคาไม่แพงเราจะซื้อลิ้นจี่มาทำ กวนให้เพื่อนดูอีกนะคะ ลิ้นจี่ก็อร่อยนะ กวนเสร็จอร่อยมากค่ะ นะคะ เขาจะมีเปรี้ยวหวานนำ เปรี้ยวตามนะคะ เนื้อเงาะนี่เช่นเดียวกันนะคะ ที่เราใส่น้ำตาลเนี่ย เพราะว่าเนื้อเงาะจริงๆแล้วพอกวนออกมาไม่หวานนะคะ และอีกอย่างใส่น้ำตาลเนี่ยเพื่อ ลดความเปรี้ยวของเขาด้วยค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะเพื่อนนะ นะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้เริ่มแดงนะคะ แดงน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เราลดไฟลงแล้วนะเพื่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปต่อ นะคะ เราต้องการให้เนื้อของผลไม้เนี่ยจับตัวดีนะคะ เราก็ใส่แบบแซง อันนี้เราก็กะประมาณเอานะคะ ประมาณร้อยกรัมค่ะ พอใส่มาก็รีบกวนนะคะ รีบคน กวนให้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะเพื่อน นะคะ หลังจากใส่ใบแซแล้วต้องไฟอ่อนๆนะคะ ช่วงนี้เราอย่าหยุดกวนนะคะ เราคนไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก้น ไหม้ก้นแล้วทิ้งทั้งกระทะเลยนะเพื่อน ตอนนี้กวนอย่าหยุดนะเพื่อนนะ ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อให้เขาเหนียวค่ะ นะคะ เหนียวหนึบดีนะคะ นะคะ เราจะเห็นว่าชิ้นเงาะนี่เขาไม่เละนะเพื่อน เพราะว่าเส้นใยของเขาจะเหนียว นะคะ น้ำเยอะก็จริงค่ะ แต่เนื้อไม่เละนะคะ จะคู่ก็ใช้ได้แล้วเพื่อน เพื่อนคะ สีใสสวยมากเลยค่ะ นะคะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยมากค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตักออกเลยนะเพื่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาะกวนของเรา นะคะ สีใสน่าทานมากเลยค่ะนะคะ สีก็จะออกมา น้ำตาลน้ำตาลชมพูค่ะ นะคะ ถ้ามองแล้วก็คือไปทางน้ำตาลน่ะนะคะ อร่อยมากค่ะเพื่อน นะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ถ้ามีเงาะเยอะๆลองทำทาน หรือถ้าเพื่อนมีสวนเงาะนะคะ ลองทำเป็นอีก ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ในการจำหน่ายได้เลยนะคะ เวลาเราจำหน่ายเราอาจจะใส่กระป๋อง นะคะ หรือบรรจุเป็นถุงก็ได้ค่ะ นะคะ เพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ